สวัสดีครับ Sneak Run Test ครับวันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้า sneaker นะครับตัวนี้เป็นรองเท้า sneaker ที่เป็นสไตล์สปอร์ตนะครับตัวนี้เป็น Mizuno Wave Prophecy Strap นะครับตัวนี้เป็น gen ที่สองแล้ว gen แรกเรารีวิวไปแล้วนะครับ Prophecy เนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นรองเท้าวิ่งตัวท็อปของ Mizuno นะนะครับเดี๋ยวนี้เขาก็มาเป็นรองเท้าวิ่งแล้วก็เป็น sneaker เหมือนกับ ASICS Kayano สิบจุดหนึ่ง กับ สิบสี่อ่ะนะครับด้วยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปนะครับมีแผ่นคาร์บอนมีโฟมนะครับรองเท้าวิ่งที่เคยเป็นตัวท็อปนี้เขาก็มาทำเป็น sneaker ซึ่งเขาก็ปรับนะปรับตัวพื้นให้มันนุ่มขึ้นนวลขึ้นนะแล้วใส่สบายขึ้นนะครับนี่นะฮะ นี่เลยที่ญี่ปุ่นเนี่ยใส่กันเยอะเลยนะใส่เป็น sneaker นะครับใส่เป็นรองเท้าประจำวันเลยนะแล้วมีหลายสีแล้วมันใส่ง่ายนะครับ feel จะคล้ายๆกับ Nike Air Lift เลยนะนะครับแล้วตัว Prophecy ตัว Wave ตัวเนี้ยนะครับเขาทำให้มันนวลขึ้นนุ่มขึ้น นะครับนะฮะไม่กระด้างแน่นอนนะครับใส่สบายจริงนะครับ นะฮะ นะครับ ก็จะเหมือนกับพวก Kayano แหละนะครับเดี๋ยวนี้ก็มาใส่เป็น sneaker แล้วก็ปรับตัวโฟมตัวเจลให้มันนวลเท้าขึ้นเหมือนกันเลยนะครับ feel เดียวกันเลยนะครับ ตัววัสดุนะครับตัวด้านข้างเนี่ยนะครับจะคล้ายๆหนังนะครับเป็นสีดำด้านนะนะครับแล้วที่เปลี่ยนไปก็เป็นสายรัด นะครับเนี่ย เนี่ยตรงนี้สายรัดก็จะเปลี่ยนไปนะทนขึ้นแข็งแรงขึ้นนะครับนะฮะแล้วตัวนี้เป็น slip-on ผมบอกแล้วว่าสไตล์จะคล้ายๆกับตัว Nike Air Lift นะนะครับตรงนั้นก็เป็นรองเท้า sneaker ที่ใส่สบายเหมือนกันนะครับ นะฮะก็สวมเข้าไปได้เลยนะครับ สายเนี่ยจริงๆผมว่าปรับเอาไว้รัดให้มันแน่นขึ้นนะแต่ว่าใส่จริงๆแล้วก็เอาไว้ประมาณนี้แหละครับแต่มันสวมเข้าไปได้เลยไงนะครับแล้วตัวรองเท้ามีน้ำหนักที่เบานะไม่ได้หนักนะครับไม่หนัก เบานะครับแล้วใส่สบายแน่นอนครับ Prophecy เนี่ยเมื่อก่อนเป็นรองเท้าวิ่งตัวท็อปนะแต่ทีนี้พอเขามาใส่กับ sneaker คือเขาก็ยังมีอยู่นะ Prophecy อ่ะนะครับแต่พอมาใส่เป็น sneaker เขาปรับให้มัน soft ลงนุ่มนวลลงนุ่มนวลขึ้นไม่ใช่นุ่มนวลลงนะครับนุ่มนวลขึ้นทำให้ใส่เนี่ยเดินแล้วไม่เมื่อยไม่ปวดหลังนะครับนะฮะไม่ปวดหลังไม่ปวดเท้านะตัวนี้เขาจะยืดหยุ่นได้ดีนะครับ นะฮะใส่เป็น sneaker ลุยๆได้เลยนะครับนะตัวนี้นะครับใครสนใจของแท้นะครับก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้นะครับที่ Sneak Run ที เอช นะครับก็เป็นรองเท้า sneaker อีกตัวหนึ่งที่ เก๋เท่นะครับใส่ง่ายใส่สบายระบายอากาศดีนะครับตัวนี้นะครับใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับที่ Sneak Run ที เอช วันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ Mizuno Prophecy Strap Gen ที่สองแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ